ขอเสียงปรบมือครับ สวัสดีครับเคยหรือไม่ bro แขกรับเชิญของเราวันนี้ครับเป็นวงล็อกโคเท่ครับขวัญใจวัยรุ่นเลยครับถ้าจะต้อนรับวงนี้ต้องมีเอกลักษณ์ตามวงเขาหน่อยครับยินดีต้อนรับโลโบสงเสือ เชิญครับ สวัสดีครับ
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 โอ้โห
สวัสดีครับพี่บอยพี่
ยังไม่ได้นะเมื่อกี้
ยังไม่ได้หรอครับงั้นเพื่อนผมน่าจะได้ครับมันต้องวางยังไงครับพี่บอย
ลองกินน้ำเยอะ
ทำไมมาเป็นกูวะ
มันต้องวางยังไงครับพี่
ๆต้องเก่งเหมือนแบบว่าขมิบตูด
ขมิบตูด
มึงต้องวิ่งมาด้วย
วิ่งมาจากไหน
จากบ้าน
เริ่มขมิบก่อนแล้วว่าเริ่มเก่งไม่ใช่โลนะครับโหล
โหล
โหล
เหมือนแล้ว
โหล
เหมือนแล้ว
โหล โหล
หมู
หมู
โส
โส
นี่
เดี๋ยว สวัสดีพี่ๆเป็นการติดตามครับพี่ๆทุกคนครับ
สวัสดีครับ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 
ขอบคุณมากที่ ให้เกียรติมานะครับมาฟรีด้วย ก็เกรงใจ เอางี้ไม่มีอะไรตอบแทนเอางี้ครับถ่ายเสร็จพี่ๆ4คนเลือกรถพี่ยัดคนละคันเลย
โอ้ยเอาครับเอาครับ
ผมเตรียมรถสไลด์มาให้แล้ว
ถ้าพี่เขาสตาร์ทติดก็เอาไปเลยเยอะ บ้านสตาร์ทไม่ติดทั้งนั้นเลยแหละ
เหมือนชุดนี้ก็เหมือนแบบเป็นชุดสบายๆก็รายการเคยหรือไม่โบครับพี่
เตรียมเปียก
นี่ชุดเตรียมเปียกเขาจะใส่เสื้อเขาเล่นคอนเสิร์ตเขาไม่ใส่
มีอุปกรณ์มาด้วยเป็นรายการที่เกี่ยวกับน้ำอะไรเงี้ย
นักกีฬาจริง
แล้วก็
เตรียมตัว
ให้เขาดูหน่อย
ทำงาน
เตรียมตัวมาเปียก
ก็เตรียมตัวเปียกไง
รายการเราครับก็เหมือนรายการทอล์กครับพี่แต่ว่าเรามีกิมมิคครับผมก็คือคำถามจะมีถามว่าเคยหรือไม่ในเรื่องต่างๆครับพี่เราก็ตอบว่าเคยหรือไม่เคยอ่ะด้วยอัตลักษณ์ก็คือมันจะมีเคยนิดหน่อยผิวเผินก็เหมือนสารภาพด้วยการจิบน้ำครับผมแต่ถ้าเคยบ่อยก็อาบน้ำครับพี่แค่นี้เลยครับพี่เพื่อให้แบบทุกคำถามคำตอบมันดูน่าเชื่อถือเราก็ต้องมีแบบสัญญาว่าจะไม่โกหกพูดแต่ความจริงครับพี่เดี๋ยววันนี้เรามาเป็นแบบจับมือกันแล้วก็ปฏิญาณตนครับพี่
เราลงถนนเลยไหมล่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ลงไปจับมือที่ถนน ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
สาธุ
สาธุ
ทำไมมีสาธุด้วยวะ
ต่อจากนี้ก็เราก็สัญญากันไปแล้ว
ไอการจับมือเมื่อกี้มันต่างกับการนั่งแล้วพูดตรงไหนวะ เหมือนกันเลยนะไอ้เหี้ย
ก็เป็นพิธีอะไรเงี้ยลูกเสือเขาทำไงก็สัญญาว่าอะไรเงี้ย
โอ้
ด้วยเกียรติของลูกเสืออะไรเงี้ย
สัญญาใจ
สัญญาใจพี่ตอนนี้ก็
เราทำได้กันเองอยู่ที่บ้านมึงดูวงนี่ภาพเมื่อกี้10 กว่าปีหายหมดแล้วมั้ง
กูว่าหมดล็อกตั้งแต่บอยใส่แว่นหมวกว่ายน้ำโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับพี่
กลัวมาก
คำถามแรกครับเคยหรือไม่เคยไปเล่นงานคอนเสิร์ตแล้วเจองานคนดูน้อยครับ
นี่จบคำถามแล้วป่ะครับ
จบแล้วครับ
ไม่กูกลัวว่าแบบว่าไอ้เหี้ยนี่ตักไอ้เหี้ยนี่แดกไอ้เหี้ยมันไปงานเดียวกันปะเนี่ย
ผมได้เตรียมคนละครึ่งแก้ว
ว่ารู้เลยมีคนแอบไป
คนละครึ่งแก้วคนละครึ่งแก้ว
เอาช้อน
ไม่โดนไอ้เหี้ยแดกแล้วไอ้สัส
โอ้แสดงว่าไม่บ่อย
ไม่บ่อยนะพี่
Tattoo Colour นี่อาบกันทั้งวงเลยนะ
ไม่ใช่ของเราคือแบบมากกว่า5คนก็ถือว่าโอเค
เยอะ
ใช่
อ๋อแล้วแต่
สมาชิกวงก็คือเยอะแล้ว
เยอะแหละ
ครับ
ดีก็มองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่ดี
เคยเจอแบบโหวงสุดๆมีเหตุการณ์ไหนไหมพี่
ไม่ช่วงแรกๆที่ทำแบบยังไม่มีใครรู้จักช่วงนั้นก็เป็นวัยรุ่นที่พิสูจน์ตัวเองแต่ว่าเล่น
แรกๆ
ก็เท่ากันหมดนะเพราะว่าอย่างล่าสุดเขาจ้างไป5คนอ่ะจ้างไปดูเองอ่ะ
คนดู5คน
ใช่ผมว่าไม่ใช่วงผมที่ผิดปกติแฟนเพลงผมก็ไม่
ก็ผิดปกติด้วย คำถามต่อไปครับเคยหรือไม่กระโดดลงไปเซิร์ฟกับคนดูครับแล้วไม่กลับขึ้นเวทีครับ
ทั้งวงเลย
เคยทุกคนนะ
ทั้งวงเลย
อ๋อ
เอาแต่ว่าครั้งเดียว
ลงไปเซิร์ฟกับคนดูแล้วไม่ขึ้นเวที
แล้วก็เลิกโชว์ไปเลย
แล้วเลิกโชว์
เลิกโชว์ไปเลยคือพี่เขาเซิร์ฟจนถึงบ้านเลยเลย
โอ้ยไกลไป
มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่พี่แล้วก็เหมือนแบบมันไม่ต้องเล่นแล้วอ่ะแล้วลงไปขอบคุณคนดูแต่ว่าเขา
ก็เลย
เขาก็ดันยกขึ้นไปเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันเคยมีแบบเซิร์ฟแล้วร่วงไหมพี่
เซิร์ฟร่วงไม่มีครับเพราะว่าเรียกคนสมัครใจมาก่อนอยู่แล้ว
คนที่เป็นด้วย
ใช่มันไม่ได้เขาบอกว่าอย่าเข้าใจผิดว่าแบบคนชอบเข้าใจผิดว่าผมแบบ
อยากกระโดดใส่คนหรือเปล่า
เตียงที่บ้านกูก็มีไงกูก็โดดใส่เตียงที่บ้านกูก็ได้ แต่เมื่อก่อนมีนะ
เคยมีอุบัติเหตุสะดุด
สะดุด
แล้วก็แบบว่าร่วงไปกระแทกราวเหล็กอะไรเงี้ยกระดูกร้าวบ้าง
แต่ผมชอบจังหวะกระดูกร้าวเขานะ
มีกระดูกร้าว
จะไปขึ้น
อ๋อใช่
ไอ้ที่ตลก
ไอ้นั่นใช่ไหม
สองรอบด้วยคือตอนแรกเป็นท่อนโซโล่ผมก็จะมองกีตาร์แต่แบบหางตาก็คือปกติกับบอยไปแล้วแต่แบบเดี๋ยวเอ้าทำไมขึ้นมาเร็วจังแล้วสักพักโอ้โดดไปรอบสองตอนนั้นก็คือไม่รู้นะทั้งวงก็ไม่รู้ว่าโดดครั้งแรกมันพลาดหรืออะไรเพิ่งมาเห็นคลิปตอนหลัง
แต่ตอนจะขึ้นรถไปโรงพยาบาล
แล้วก็
อ๋อผมก็ลงมาข้างล่างแล้วมันก็ยังแบบว่าสนุกอยู่แหละมันเพลินๆอยู่อ่ะมันไม่รู้ตัวหรอก
ยังช้าๆช้าๆอยู่
เขาก็หาไปกำลังจะขึ้นรถตู้แล้วมีเด็กวิ่งมาแบบหน้าตาตื่นมากเลย
นึกว่าเป็นห่วง
พี่ครับกูนึกว่าเป็นห่วงเฮ้ยหันไปยิ้มแบบขอบคุณ
ทำหน้าชัวร์ด้วย
แม่งบอกพี่ขอลายเซ็นนะพี่ขอลายเซ็นนะ
กูจะไปโรงพยาบาล กูจะไป admit แล้วเซ็นไหลแล้ว
แล้วพอเก่งแบบนี้นึกว่าจะ
คำถามต่อไปเคยหรือไม่เคยไปเที่ยวกลางคืนแล้วโดนพี่ๆเกเก้งกระเทยดิว ไปแล้วฮะพี่ป้อมคนแรกนะครับต่อด้วยพี่บอยนะครับไปนะฮะ3คนแล้วก็พี่ปิตินะครับวงโลโมนี่ขวัญใจทางนั้นเหรอพี่หรือยังไง
พี่ป้อมก่อน
พี่ป้อม
ผมว่าฝั่งนี้ดีกว่า
โอ้ยคนนี้ขาวอย่างนี้เข้าทางอ่ะ
ตรงรุ่น
ตรง
ผมว่าโดนแบบแปลกๆมาอยู่บ้างเบเบก่อนก็จะมีเดินอยู่ริมถนนแล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะแม่งขับรถมาปุ๊บจอดริมถนนเลยลาดพร้าวรถกระจกลงตอนกลางคืน 4-5 ทุ่มแล้วก็ชะโงกถามน้องนั่งรถพี่ไหม
เขาใจดีจะไปส่งมึงที่บ้านมึงมองโลกในแง่ร้ายมากเลย
แชร์ทางเขาเปล่า
หรือเขาเป็นแก๊ป
แชร์ทางเขาเปล่า
อย่างนั้นคิดว่าแต่ถ้าขึ้นนี่ไม่ได้กลับมาแล้วนะ
นั่งรถพี่ไหม
ลวงไหมชะโงกเข้าไปดูดิมีสองคนข้างในรถชวนเฮียอะไรเนี่ย ชวนไปทำเฮียเนี่ย
ผมพี่ชะเง้อเข้าไปด้วย
ไม่นั่นแหละที่กูถามมึงจะเคยชะเง้อทำไมถ้าคนเดียวมึงจะไป
ดูก่อน
เช็คของซะด้วย
ถ้าคนเดียวถึงจะไปแล้วพี่ปิติ
ครับเมื่อก่อนก็เคยทำงานอยู่เกสต์เฮาส์ครับแถวคลองหลอดเป็น reception แล้ว
เจอแม่มึงมั้งเนี่ย
แม่กูไปขายลูกชิ้นปิ้ง
ก็เย็นๆแล้วครับทุ่มหนึ่งก็กำลังเดินไปที่เกสต์เฮาส์เป็น reception แล้วก็มีรถมาจอด เปิดกระจกมาเที่ยวไหมน้องเที่ยวไหมน้อง
ผู้หญิงเที่ยว
ผู้ชายอะ ตอนนั้นก็คือแบบคนจริงก็ไม่ค่อยเก่งภาษาไทยก็คือแบบไม่รู้ว่า เบื้องลึกคือเขาชวนอะไรกันแต่ตอนนั้นผมก็ไปทำงานบอกอ๋อตอนทำงานครับเราก็ขับไปก็มีแค่นั้น
การดิวของเขาแบบดิวตรงเลยพี่จู่โจมเลยคือแบบเปิดกระจก
สบตาไม่ได้อะ
เที่ยวไหมส่งลูกเชิญ
เป็นแนวนั้น
ดิวตรงมาก
นะพี่ไหมเที่ยวมา อาจจะเป็นซิงเกิลอัลบั้มต่อ พี่บอยไม่ได้บอกเลย
พี่บอย
ก็โดนลูบคำปกติครับ
ไม่แต่บอยเขามี
ตัวเลยพี่
ปกติเวลา body surf ถ้ายัด body surf เรากระโดด
ลงไปครับ
มันจะไปรอดได้ยังไงแล้ว เขาก็ต้องแบกใช่ป่ะมีไหม
มีบ้างคือขึ้นมาเนี่ยแต่เราก็จะไหวจับก่อน แต่ว่าปกติครับเราอยากอยู่ใกล้แฟนเพลงเพราะว่าเราไม่อยากให้มีแบบว่าหัวกั้นอยู่แล้วก็จะบอกให้กาดเอาออกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบบางทีเราควบคุมไม่ได้แบ่งๆกันไป ไม่ใช่แบ่งๆกันไปแต่ว่าก็จะคุยกับเขาดีๆว่าแบบว่าแบบว่าไม่แนวนี้ดีกว่า
คำถามต่อไปครับผมเคยหรือไม่บิ๊กเมาท่อมก่อนบิ๊กเมาเทนครับเคยกินน้ำท่อมก่อนขึ้นเล่นคอนเสิร์ตครับเฮ้ยคนอื่นจิบแต่ว่าสังเกตพี่บอยนะครับ พี่บอยบิ๊กเมาท่อม
กี่รถเนี่ยแหละครับ
อ๋อใช่พี่ต้องใช้มันต้องมีก๊อกสอง
ต้องมีขุมพลัง
คือดูผมว่าเป็นคนที่ชอบดูตารางงานผิดแล้วก็วันนั้นอยู่ลำปางเราลืมดูว่าเอ้ยวันนี้มันวันที่เท่าไหร่อะ
ครับ
แล้วผู้จัดการโทรมาตอนเช้าพอดีอยู่ไหนเนี่ยอยู่ลำปางตั๋วเครื่องบินไม่มี
ตั๋วหมด
มอไซค์คันเดียว
มีงานตอนเย็นอะไรเงี้ยพี่
ใช่มีงานที่กรุงเทพ
โอ้โห ตอนนั้นมีม้ากูก็ดูดไอ้เหี้ย ไม่งั้นไม่ถึงแน่
แต่ว่าในโดสที่ โอเคมันก็ช่วยได้บ่ายๆอยู่แถวตากเขาสดชื่นพอเย็นๆเริ่มเข้ารังสิตแล้ว
เริ่ม
เข้ารังสิตแล้ว
ต้องดูว่ามีแดดหรือเปล่า
แต่ว่าถึงครับคนนั้นปลอดภัยดีแต่ว่าก็ไม่แนะนำนะครับไม่ใช่อะไรที่ถูกต้อง
ผมมีบ้านผมอยู่ในชุมชนเมื่อก่อนมันยังไม่ถูกกฎหมายดีก็อยู่กับพวกเพื่อนกันพวกเพื่อนชอบชวนไป ดูตู้มวยก็เล่นตู้มวยเล่นตู้มวยแถวบ้านเนี่ยตามวินมอเตอร์ไซค์เงี้ยเพื่อนชวนไปนั่งลงนั่งเล่นปึ๊บก็กินเหล้ายาว ไปถึงเช้าอีกวันนึงแล้วเพื่อนบอกว่าอยู่ถึงเที่ยงนะเว้ยเดี๋ยวไปอาบนวดน้ำแรก เพื่อนมันชวนไปน้ำแรกก็ไอ้ที่อยู่ไม่ไหวว่าไม่ไหวแล้วว่าเฮ้ยกินตั้งแต่บ่ายของอีกวันเพื่อไปถึงเที่ยงอีกวันหนึ่งอะพี่เอ้ยมึงเชื่อกูมึงเอาไปเลยไม่ให้ผมกินใบกระท่อมเคี้ยวใบกระท่อมแล้วเกมร้อยผมกับเพื่อนก็นั่งกินกันเชื่อไหมครับที่วินมอเตอร์ไซค์พวกผมนอนกันอยู่ตรงนั้นพวกผมนอนกันอยู่ตรงนั้น
เหลือง
กันแบบ
เหลืองไง
เป็นตาย
ไม่ดีเหรอ
ใครเรียกก็ไม่ลุกอะ
คำถามต่อไปครับผมเคยหรือไม่ใช้ความเป็นศิลปิน ได้ผู้หญิงถ้าแบบมันนิดๆไม่คนนึงก็จิบน้ำถ้ามันเกินหนึ่งคนอะไรงี้มันก็ต้องอาบเลยครับ
เอาเพื่อนไปก่อนเพื่อนไปก่อนเพื่อนไปก่อน
เรื่องนานมาแล้วนะ
ผมเกริ่นให้ก่อนว่าเรื่องนานมาแล้ว
ไม่กล้าเรียกตัวเองศิลปินเลย
เฮ้ยพี่
นานมาแล้วนะครับ
นานมาแล้วนะพี่เนาะ
พวกผมก็เหมือนกันพี่ นานมาแล้วเรื่อง
ตั้งแต่สมัย
แต่ยังแห้งเลยฮะ
วง
ศิลปิน
มีชื่อเสียง
เฮ้ยนี่ก็บอยแบนด์
ประเภทเดียวกันเลย
บอยแบนด์
สบายใจชื่นอันนี้หมายถึงทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงหรือว่า เอาแล้วยังไง
ผม
เฮ้ย
ผมอาจจะใช้คุ้มหน่อย มันของคู่กันครับไปเล่นตลก entertain นะครับ มันมาคู่กัน
เขาชอบเรา
ผัวเขาไม่ชอบ
บางคนผัวมาด้วยเลยนะครับผมเคยเจอแบบมาแบบถ่ายรูปหอมแก้มแฟนผมหน่อยสิอ๋อไม่เป็นไรครับพี่จะจูบก็ได้เนี่ยนี่ผมจับนมได้เลยบางทีแบบเปิดนมให้ดูเลยนะ
เมา
ผมว่าผมเป็นครอบครัวแบบ happy เอาครอบครัวแบบ
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งก็ไม่อย่างนี้
เคยมีครั้งหนึ่งแฟนคลับเขาเป็นผู้หญิงเขามากับแฟนแล้วทีเนี้ยเขาทะเลาะกันซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับพวกผมเลยแล้วผู้หญิงก็เหมือนหนีผู้ชายกลับบ้านโดยที่ไม่บอกคือในงานพวกผมอยู่ก็เพิ่งเห็นในคืนนั้นว่าแฟนเขาอะมาขอพวกผมถ่ายรูปแล้วบอกชอบชอบชอบแล้วอยู่ดีแฟนเขาหายไปแล้วก็มีคนสมาชิกพวกผมอะก็มีคนกลับบ้านไปก่อน แฟนเขาก็เข้าใจผิด
นึกว่าไปด้วยกัน
ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับพวกผมเลย
โคตรไม่คุ้มเลย
แล้วเขาก็มาเดินโหมาเดินแบบ
เช็ค
ไล่เช็คทุกคนใครอยู่ไม่อะไรไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
แต่ก็มีนะเยอะๆไอ้พวกตัวเพื่อนๆเราอะที่แบบเขาตามหาแฟนกันเขาไม่เจอกันอะ
ก็มีพวกนั้นก็มี
ไอ้พวกนั้นก็มีนะที่แบบ
ไม่เจอเอง
หาไม่เจอเราหาเพื่อนเราไม่เจอด้วย
แต่ว่าแบบว่า
มึงด้วยมึงด้วย
โอ้โหยังแรง
แล้วกูเคยเหรอ
พูดแล้วนึกออกเลยอันนี้เขาไม่ได้มากับแฟน เขามากับพ่อไอ้นี่เอาผู้หญิงพาผู้หญิงไป
แล้วพ่อเป็นสารวัตร
ทายสิครับว่าพ่อเขาอยู่กับใคร
อยู่พี่
อยู่กับผมอยู่กับผมทั้งคืน
แล้ว
พ่อเขาก็เมาคุยกับผมคุยเหมือนผมมันจะไปขอลูกสาวเขา เฮ้ยตกลงว่ามึงยังไงวะมึงทำตัวแบบนี้ไม่ได้หรอกไม่ใช่กูพ่อไม่ใช่ผมพอผมลุกบอกโอเคขอบคุณมากนะพ่อเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับดูนะมึงจะไปไหนไม่ให้ไปด้วย
มันกำลังจะโดนยิงตัดไปที่ผมกำลัง
พาลูกเขาไปนัวที่ห้องน้ำ
เป่าแคนเป่าแคน
เป่าบ้างดูดบ้างคำถามต่อไปครับอันนี้ผมถามแบบเป็นชื่อเพลงโลโมนะฮะเพราะความรักมันไม่เลือกเวลาเกิดคำถามครับเคยหรือไม่เพราะความเงี่ยนมันไม่เลือกเวลาเกิดเคยมีเซ็กแบบ outdoor ที่ไม่ใช่บนเตียง เคยไหมครับ
เพื่อนไปเพื่อน
มึงไม่ต้องลาดก็ได้
เพื่อนไปเพื่อนเพื่อนไป
มันก็เรื่องนานมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราย้ำนะครับว่านานมาแล้วนะครับ
พี่ปิติแห้ง
พี่ปิติ
แห้งชีวิตผมแห้งมากชีวิตผมแห้งมาก
พี่มองเลยนะพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวป่วยพี่ หลายขันเลยเริ่มที่พี่ป้อมที่ไหนพี่
ในรถห้องน้ำหอหญิงหอหญิงหอหญิง
ชอบว่ะ
เดี๋ยวนะกูช็อกคำว่าหอหญิงคือหอหญิงอ่ะเขาห้ามผู้ชายเข้าแล้วพี่เขาบอกหอหญิง
ในที่ที่อันตรายที่สุด อาจจะเป็นที่ที่ปลอดภัย
ไม่เล่าดีกว่าเนาะเอาแค่ list มาก็พอ
ครับ
เอาแค่ list ก็พอทะเลสาบอะไรพวกนี้มันทั่วไป
ทะเลสาบ
ทะเลสาบยังไงวะ
กูเคยพาลูกจูงมือแล้วก็ไปให้อาหารปลาเฮ้ยเดี๋ยวเราใช้ทะเลสาบกันมาวิผิดวิธีกันหมดเลย
อู่รถนี่เคยไหมครับ
มึงถามใคร
ถามพิธีกรเนี่ยครับ
ยังครับพี่ ไม่ใช่ยังไม่มีพี่ยัง
พี่คำถามต่อไปครับผมเรายังอยู่ในคอนเซปต์ถามจากเพลงของโลโมนะครับเพลงนี้ครับเพลงส่งเธอได้เท่านี้เคยหรือไม่ไปส่งหญิงแต่ไม่ส่งเท่านี้ขึ้นไปกับน้องเขาด้วยบนห้องหรือพาเข้าโรงแรมถ้าเคยเชิญครับ
ถ้าเป็นแบบว่าถูกกฎห หมายก็ปกติเนาะส่งแฟน
ดูด้วยคำว่าถูกกฎหมายด้วยแต่คนนี้มีเรื่องผิดกฎหมายเยอะ
อ๋อมันนานมาแล้วก็
นานมาแล้วพี่นานมาแล้วนานมาแล้วยิ่งกว่าขับแก๊ปอีก
กูส่งเลยวะ มี
หายอยู่หายอยู่
ครั้งแรกนึกออกแล้ว ลาวมากครั้งแรกเลยจำได้ว่าครั้งแรกแล้วเอามาจากทีวีดูทีวี
ทีวี
ขอไปกินกาแฟ
กี่โมงพี่
ตีสี่ครับตีสี่ครับตีสี่ครับ
แต่ได้ขับรถกลับบ้านได้
ง่วงง่วงแล้วเขาให้ไปกินไหม
ไอ้
ได้กินไหมได้กินไหม
อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไอ้ผู้หญิงก็ยังถามเลยว่าทำไมพี่ไม่บอกเลยว่าจะมาเอา
พี่โต้ครับ
แฟนคนเก่าแรกๆเลยครับแรกๆก็ไปส่งที่บ้านไปทำงานด้วยกันไปส่งเสร็จก็ดึกก็เลยขึ้นไปนอนเปิดเพลงฟังนั้นเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นอินดี้เลยแบบดีๆฟังกันฟังฟลัว
ดูเป็นหนังอินดี้เท่ๆ
ฟังฟลัวเพลงยื้อ
ไอ้ในอัลบั้มนั้นไม่มียื้อแต่มีปล่อยไปตามหัวใจ
ชอบไปทัวร์ชอบเจออะไรแปลกๆโรงแรมผี
เคยไปพักด้วยพี่
โอ้โห โรงแรมหนึ่งในลพบุรี
โรงแรมหนึ่ง
ที่มีลิงอยู่ข้างหน้าเราก็ลงไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเล่นเลย
พักก่อนเลยไอ้เหี้ย
เล่นเล่นเลยแม่งเมาไอ้ไม่พวกเยอะเลย เราก็ดูแบบไอ้เริ่มได้กลิ่นแบบชื้นๆแล้ว ผมมันชื้นๆคอริดอร์ทางเดินมันก็กว้างๆแล้วก็มีสายข้อมูลของเราว่าสิ่งที่ห้ามทำสิ่งแรกเมื่อเข้าโรงแรมนี้ <laughs> หนึ่งห้ามเล่นตุ๊กตาลิงห้ามเล่นตุ๊กตาลิงเด็ดขาด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปตั้งแต่แรก
ไอ้
ไปตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วเปิด
ไม่ทันไปดูข้อ5เลยนะ
เปิดเตียงมาดู เหรียญเต็มไปหมดเลยอ่ะ ก็จะเจอบ่อย
คำถามสุดท้ายครับอันนี้เพลงขอครับพี่คำถามนี้ครับเคยหรือไม่เคยเที่ยวอาบอบนวดโยงมั่วโยงมั่ว สักครั้งสองครั้งนะพี่ก็จิบนะพี่ถ้าแบบ
ไม่ต้องโยน
มันเคยไปบ่อยก็อาบนะพี่
มีคนพาเข้าวงการนะครับ
เขามาออกรายการนี้แล้ว
ใช่
เขามาออกรายการ
จิอ่ะเขาเคยมาแล้วคนที่พาพี่เข้าวงการ
ใช่แต่เขาเป็นพิธีกร
ใบเพิ่ม
ก็เป็นพิธีกรสองคน
พี่โอ๊ตพี่ป๊อป
ไม่ใช่ก็เป็นคนตัวผอมคนหนึ่งแล้วมีพุงนิดๆคนหนึ่ง
ผอมคนนึงอันนั้นอ้วนสองคน
ตอนไปถึงเขาพูดหมดเลยคนนี้ดีคนนั้นดีพี่ลองแล้วไงเขาบอกลองคนนี้ไหมอันนี้พี่ลองแล้วแต่ว่าโอเคนะของเขายังดีอยู่เครื่องแน่น
เฮ้ยดูเขามีความรู้ไอคนที่ชี้รู้เรื่องหมดนี่หุ่นยังไงพี่
ผอมแล้วกัน
ยอมรับสารภาพ
ผอมด้วย
เที่ยวอ่างอบนวดไหมปกติพี่เรารู้กันทั้งประเทศอยู่แล้วมีอ่างอบนวดบางที่ติดต่อ
ให้ไปรีวิว
ใช่ครับ
ยิ่งกว่ารีวิวพี่เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ประมาณไหนวะ
มีโทรมาขอบคุณด้วย
พี่จริง
โทรมาขอบคุณด้วย
แล้วเขาก็นัด
ใช่ครับ
นัดไปคุยงานเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์รีวิวอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนอะที่ไหน
ที่นั่น แต่ยังไม่ทันได้ไปตามนัด
ไปไม่ได้ครับเพราะว่า
โควิด
ติดคิวเหรอ
ติดเมีย
ถ้าเรื่องอาบนวดพี่ปิติจิบ เนี่ยสนใจพี่คนเนี้ยสนใจพี่คนเนี้ย
จืดมากคนอยู่แทบคือมีญาติจากฟิลิปปินส์ <laughs> อยากเที่ยวอ่ะอยากเที่ยว Red District อ่ะ
อยากมาถึงเมืองไทย
อยากมาส่วนตัวผมก็ไม่มีประสบการณ์ ก็เลยเรียกเพื่อนมาเป็นไกด์ให้หน่อยเขาก็พาแถวรัชดาที่สุดของผมก็นั่งจิบเบียร์รอใช่คือที่สุด
เคยพูดแบบ
แค่นี้เอง
ไม่เชื่อ เจ็บของพี่ครับ
อ๋อไปกับเพื่อนครับมีเพื่อนชวนไป
มันก็ต้องลองนะพี่มันก็แบบเรียนรู้
เพื่อนวัยรุ่น
วัยรุ่น
เพื่อนเป็นนักดนตรีด้วยตำแหน่ง
มือกลองครับ
มือกลอง
ใช่
โอ้
มีหลายวง
ไปเรียนรู้กี่รอบพี่
รอบเดียวครับครั้งเดียว
ถ้ารอบเดียวอย่างเงี้ยคือไปลอง
ไปศึกษาจริงๆแล้วไม่ค่อยชอบก็เลยกลับบ้าน
เอาไม่ชอบด้วยหมดคำถามแล้วพี่แต่ว่าเล่นกันคุยกันมารวมๆเทปนี้วาไรตี้มากมีพักหนึ่งเป็นเรื่องผีด้วย งงตรงนี้แหละ งงตรงเนี้ยขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆ
ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่
ตอนนี้จะมีโปรเจกต์ซนๆครับก็คือได้เล่นดนตรีเป็น cover ของพี่แมวจิรศักดิ์แล้วก็ได้ร่วมงานด้วยโหตำนานมาก
โตตำนานเลย
โตมาด้วยกันเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่
ครับ
ซึ่งอยากให้รอเพราะว่ามันสำคัญมากแล้วก่อนหน้านั้นก็จะมีโปรเจกต์เอาเพลงบางส่วนจากอัลบั้ม Echo Silence นะครับชุดขอชุดอะไรเอามาอัดใหม่เพราะว่าตอนนี้คือมันยังไม่มีในสตรีมมิ่งก็จะอัดคืนให้แฟนเพลงได้ฟัง ฝากด้วยครับ
รบกวนนะครับทุกคน
เดี๋ยวแต่งเพลงใหม่ๆแล้วก็จะได้เอาชื่อมาเพลงเที่ยวไหมคะอะไร
ฝากด้วยนะครับกับ LOMOSONIC นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
LOMOSONIC